เรเดนโมเซเบรีเม
金色の夢が動き始める。
เรเดนเมเหรอ
これから訪れる夜、あなたは挫折を味わい、
อ๋อ
悲劇を目にするだろ
แสดงว่า
う。やがて
แสดงว่าก็เป็นเรเดนเรเดนมาตลอดเลยนะสิ
世界はモノクロになる。そこには
เฮ้ยยิงแล้ว
一抹の赤が現れる。
เมื่อผมครับ
すぐに消えてしまう。だが信じてほしい。
อุ้ยฟันขาดแล้ว
あなたが決断を下すとき、その赤は
เราโดนน้ำพัดอะ
再び現れる。
อะไรอะ
ถึงผมจะเป็นโจรแต่รักเดียวนะครับ
น่าสงสารจังเอาละสิเหมือนทั้งเมืองโดนย้อนกลับไปแล้วส่วนเราก็ล่วงออกมาเป็นท้องฟ้าเลย
แอดรูบี้โกสามร้อยสามเอไอไม่เอานายหรอกพวก
この言葉の意味をよくかみしめ、目覚めの世界へ帰るといい。
เอ๊ะเราโดนชักกลับไปเหรออะไรอะ
私たちが探している答えは
私たちが探している答えは
แล้วพวกเราจะพบคำตอบจากที่นั่น
そこにある。
そこにある。
มาแล้วกลับไปแล้วมาแล้วจ้าซันเดย์ค้าง <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค้างมาแล้วเราหลุดพ้นแล้ว
ちょっと寝すぎちゃったけどね。
เอาเลยเราเรียกกัน
ねえ、あんたの寝起きの悪さを見せてやって。
น่าจะเพิ่มพลังงานก่อนที่จะมานะ
ผมตกมาแล้ว
เอาเลยจัดกระโล่เลย
僕が出そう。
洋蘭人形スリ錦へ。記録開始。
พ่อจีบติดไหมครับ
ถือว่าเอาเลย
愛は投げられ、すべてを失うか、はたまた手に入れるか、買いだ。
คุณนี่แหละตรงกลางเลย ถ้าคุณพยายามแล้วก็ผมอาจจะผมอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะ
何をもって善とす。
อันนี้เลยทำคาญไอตัวหมวกกระชันจังเลยเนี่ยผมพลังงานไม่ออกมายาวๆเดี๋ยวนะเอเมนเจลีนจัดการเลย
木に使ってくれ。
เดี๋ยวนะ
สนุกไหม โดนเมินจนได้
เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้เมินใครเลยนะโล่โล่ซ้อนทับกันเหรอ
銀河忍法奥義両乱滅殺人ザ・ザンハッ。
นี่โล่มันซ้อนทับกันเหรอโล่โล่เรากับโล่โล่ซันเดย์มันซ้อนทับกันเหรอ
いた。
โดนไปหนึ่งหน่วยอีกหนึ่งหน่วย
เดียวเจอท่าใหญ่
ท่าใหญ่เหรอ
聞いて。
メング分
ปึ๊บปั๊บตุ้มโอ้โหแรงดีนะ เอา
秩序なき雑音が。
私がリードする。
ห้าหมื่นแรงมาก
目を覚まして。これが
อีกรอบหนึ่งสิ
コラボスタート。退
โอ้โห หายไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย
遊んであげるよ。
เอาเลย
ผมไปละ เราคงคู่กันไม่ได้
อ่าเจ็บ
ที่เดียวดับท่าใหญ่
栄光の
ท่าใหญ่เหรอ
天堂に帰りなさい。
ผมอยากรู้จังเลยว่ามันเป็นยังไงนะท่าใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวรู้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นผมไม่เอาแล้ว ผมไม่อยากรู้ละ เดี๋ยวนะ
いいか
โล่นี้มันแชร์ทั้งทีมเหรอ
問題ない。
ベッド。
เอาเลย
好きに使ってくれ。
ทำลายโล่เหรอ การทำลายโล่ น้องลิงก์น้ำเม็ดอะน้อยมากเลยอะ
消えていく。買いだ。夢と現実の区別がつか
บทเพลงแห่งเทมเปสโตกำลังจะ
それは偽りとは言えないでしょう。
ดำเนินการ โอ้ทำลายทิ้งไปแล้ว
คำเตือน ระวังท่าใหญ่
遊んであげるよ。
これがコラボ
คำเตือนท่าใหญ่เหรออเมเจลีนก็เปิดโล่ซะ
僕が出そうか。
โอ้
完璧な楽章をもって瞑想。楽園を再現せよ。
แสนหนึ่งเลยเหรอ โอ้ อ้าวเดี๋ยวจบแล้วเหรอ อะไรอ่ะ
เน้นทำลายเกาะกีกี
歌。
เสียงดนตรี อะไรอ่ะ โรบินเหรอ
秩序の楽章の中にもう一つの声が現れた。
โรบินมาช่วยเราแล้ว อ๋อ
ピノコニーの
อ๋อ
最初で最後の不協和音だ。
เดี๋ยวนะรถไฟ แล้วเรียกรถไฟมาทำไม
気をつけて。
อย่าไปยอมตบมันเลย
美しい夢にとらわれていた人たちが今自由のために目覚め始めた。ロビン、あなたが歌っているのですか。
เอารถไฟมา
ปอมปอมขับรถ
ปอมปอม
兄様に聞こえているのは
ชน
ปอมปอมขับขับชนเลยอะ
みんなの心の声よ。ここは彼らの望む楽園じゃないの。
เจ็บไหมล่ะซันเดย์
人々は依然として
ดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
進むべき方向が分かっていません。私は
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
空に輝く唯一の
ก็พอดีเลย
ปอมปอมร่างทอง
星となり、彼らを導かなければ。
その星があるのが
โรบินมาช่วยเราแล้ว
永遠に孤独な闇夜だったとしても。
เอ้า
愛は投げら、すべてを失うか、はたまた手に入れるか。
ส่วนเราก็โจมตีสัปดาห์
よし。
私たちが孤独でなかったなら、なぜ別々の道を歩むことになったのでしょう。
ถ้าพวกเราไม่เคยโดดเดี่ยว แล้วก้าวเส้นทางที่อกไกลได้ไง
最後の交渉はこれで終わりです。
จะทำอะไรอีกล่ะ ครั้งสุดท้ายแล้วเหรอ
すべての想像は終わり。麦の日に至る。
มันลุกแล้ว
哲学の大事に
จะหลุดแห่งปรัชญา
万象を再構築するのです。
คำเตือนเตือนเตือนระวังท่าใหญ่
โอ้ เราต้องเตรียมโล่แล้ว
あなたたちの楽園がより多くの人を救えるのなら、その手で私の進む道を断ってください。
สลุดแห่งปรัชญา มันจะทำอะไรล่ะ
真実に誓う。
วันที่หนึ่งมอบความจริง ทุกครั้งที่ทำลายความทนทานของศัตรูหนึ่งชั้น จะได้รับโล่สลับทั้งทีมจำนวนหนึ่ง ทำลายจำนวนชั้นของความทนทานศัตรูให้มากที่สุด เพื่อรับโล่สลับทั้งทีมเพื่อและต้านทาน damage จากไออัมอังอังฟังเวอร์แดนจัด
チャンスは待っ
ไอ้ลืม <laughs> ให้ตายสิ
知識あなたに敬意。
กดทิ้งไปแล้วอะ จะกด skill เอนเจลีนแต่มันไม่กดโดน
โล่เอาไม่อยู่ครับ
มันไม่กดโดนอย่างอื่นแทนอะ
けけ
เพิ่มความทนทานต่อโล่ เดี๋ยวนะ มันแพ้ทุกท่านเลยเหรอ
言語に誓う。
วันที่สามมอบวันที่สามมอบภาษา
最終目標出現。
七日の聖言をもって
วันที่สี่มอบคุณค่า
汝らに命ず。
この感じ、なんかすごいのが来そう。
วันที่ห้ามอบกฎระเบียบ
好きに使ってくれ。
จะตีหมอนี่มาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
あなたが万物を作り出したわけではありません。人があなたを再現したのです。
วันที่เจ็ดมอบเกียรติยศ และเป็นสักขีพยานให้กับดีดียังเตอร์ฟอร์
その神の肉体をもって
มาแล้ว อังอังฟังเวอร์ตาแล้ว
我が楽園の礎となりなさい。
กดรถไฟ
見せてあげるわ。
มาแล้ว
弱者たちの信念を。
วันพุธเกมนี้อัปเดตนะครับ
วันพุธเกมนี้อัปเดตเหรอ
僕が出そう。
私たちはいずれ夢から最終目標出現。両乱人侠。
遊んであげるよ。
เพลงโรบินสุดยอดเลยอ่ะ เอ้า
愛は投げられ、
จัดการเลย
すべてを失うか、はたまた手に入れるか。
ง่ายแค่นี้แหละ
記録開始。
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เอเวนเจลินตีเป็นหมื่นเลยอะ มาแล้ว ฟื้นกลับมาแล้ว วันที่หนึ่งมอบความจริง
やめて。
วันที่สองมอบปฏิทิน
私たちにたとえ苦痛に満ちた未来が待ってたとしても、
โลเอาอยู่ซะงั้นไม่มันเลย
ジラは絶対に逃げたりしない。銀河忍法奥義両乱滅殺陣ザ・ザンハッ。
คือเหมือนว่าเราจะ ดูเหมือนว่าเราจะเพิ่มอะไรไม่ได้แล้วนะ อ่ะ
โยมิกด อียังเป็นแสนเลยตื่นเต้นทำไมครับ
ついてきて。聞いて。
ได้แล้ว
これがワコラボスタート。
เอ๊ะ มันไม่เคยมันผมผมไม่เคยมีตัวละครตีแสงนี่นา
最終目標出現。
กฎระเบียบมาแล้ว
ベッド。
私がリード。
มอบเกียรติยศอีกแล้ว
目を覚まして。
วันใช้ท่ายแล้ว วันที่หนึ่งอีกแล้ว
記録開始。
วันที่สองมอบปฏิทิน
私たちはいずれ夢から覚める。
好きに使ってくれ。
両乱人侠水星。
เอ้า จบสิ
เคยตีถึงสองแสนไหม
น่าจะยังไม่เคยนะฮะ
遊んであげるよ。
เรายังไม่เคยตีโดนตีถึงสองแสนเลยอะ
僕が出そう。
真実に誓う。
サイは投げられ、すべてを失うか、はたまた手に入れるか。
อุ้ย
気をつけて。
เรียบร้อย
Damage หลักแสนทำง่ายมากเลยนะครับ ฮิเมโกะผมยังทำได้เลย
<laughs> ก็มันไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยทำนี่นะ
生命体は眠るのか。
それはいつの日か。
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมน้องมาหลับอยู่ตรงเนี้ย เรารอดแล้วสินะ
夢から覚めるためだよ。
โอ้โห ช็อกเลยอ๋อ อ้าว ล่วงไปแล้ว ไปอย่างนี้เลยเหรอ
やはり夜は
อ๋อ
短すぎる。
อ้าวซันเดย์จะตายแทนเหรออะ โรบิน แปลว่าอะไรอะ
兄様、夢から覚める時よ。
จากนี้น่าจะได้คุยกันยาวแน่เลยนะเนี่ย เอาแล้วสิ จบแล้วสินะซันเดย์